สวัสดีครับ อาจารย์ ทุกท่านครับ ผู้ชื่นชอบการต่อนกเนาะครับเนาะ วันนี้ก็ เอานกเพนียดแล้วครับ มาลองเฮ็ดนกดินมั้งครับเอาลงดินครับ เห็นเพิ่นขันดีครับก็เลยเอาลงดินมั้งครับ เพิ่นก็ เคยขึ้นเพนียดแล้วบาดนี้มัน ขันดีครับเอาไว้ใส่กับขันไหมครับ ลง ตั้งแซมเพนียดอยู่กับขันครับพายอยู่กับขันไหมครับ ก็เลย มาเอาลงดินมันก็น่าว่าซั่นผมเลยลงครับสองไฟนะครับนี่ ไฟสามออกฝึกครับนี่ กำลังฝึกได้สามไฟนะครับ ก็เล่นดีเยอะครับ โอเคครับ ว่าถ้าได้ยินเสียงนกป่าใส่เลยครับจวดเลยเลยครับ เอาทางเพิ่นอยู่ครับ มันเล่นอยู่สระนี่แล้วครับ ผมว่า เขาทายแล้ว แต่ผมมัน เอาไปล่องผม ปักบ่วงบ่ได้เป็นครับนกกับเขาห่วมอยู่ครับผมมันปักบ่วงบ่เป็นครับเมื่อใดตัวครับ ผมก็กำลังศึกษาอยู่ครับ แต่ก่อนผมก็ ต่อแต่เพนียดครับ ต่อเพนียดมาหลายปีแล้วครับลองอยาก ต่อดินลองเบิ่งครับเพราะนกมันเริ่มฮู้แล้วครับ เพนียดก็เปลี่ยนหลาย ได้แบบแล้วครับ ทึ่งแบบตบธรรมดาเทนก็ใช้มาแล้ว สองหน้าก็ใช้แล้วครับ แล้วก็ตอนนี้เฮ็ดมาเป็นค้อนบนครับ ค้อนบนก็ เฮ็ดมากูแนวแล้วครับก็ได้อยู่ดอกครับแต่ว่ามันนกมันฮู้แล้วครับ ก็เลยอยากเปลี่ยนเป็นนกดินมั้งครับลองมั้งครับ นกตัวเพนียดแหล้วครับแต่จะเอาลงดินครับ ครับ เพิ่นก็ เห็นเพิ่นเล่นดีนะครับ เห็นเพิ่นเล่นดี เลย อยาก ปั่นลงขี้ดินมึงครับมันสิเป็นจั่งใดนะครับ แต่ว่านกตัวนี้ เพนียดเพิ่นก็ได้หลายตัวแล้วครับ เพิ่นอยู่เพนียด มานี่ ผมว่ามันหลายตัวแล้วนกตัวหลายตัวผมเลยเอาลงดินมั้งครับตัวนี้ครับ แต่อยู่เพนียดเพิ่นชื่อสายจวดครับ บาดนี้เอาลงดิน ให้เพิ่น เล่นหาเพิ่นเล่นเปลี่ยนสไตล์เพิ่นก็หานี่ก็ สิให้ชื่อใหม่เพิ่นตั่ว จั่งใดบุครับ เบิ่งก่อน แต่เดี๋ยวนี้มันอยู่ในเพนียดก็ใช้ชื่อในเพนียดครับ สายจวดอยู่ครับ จวดอย่างเดียว ขันดีครับ นกตัวนี้ครับ ว่าแต่ได้ยินเสียงนกป่าครับ อยู่ไกลปานใดก็ว่าแต่ได้ยินครับ ผมมักมันขันดีนะครับ ขันไวพร้อม บ่ขี้คร้านไหมครับ นกตัวนี้ครับ ขยัน แต่ขาดน้ำบ่ได้นะครับ น้ำต้องใส่ตลอด คันขาดน้ำคือเซาขันเลยครับ เป็นไงครับอาจารย์ เป็นตาผ่านบ่ครับ มุมมืดครับ เป็นไงครับอาจารย์ ตัวตนเพิ่นเป็นจั่งใดครับ ลายเพิ่นครับ นี่ครับ ลายเพิ่นครับ นี่ครับ ลายสนับปีกครับ ผมว่ามัน แต่อยู่เพนียดมันก็จับเชลยได้หลายเด้ครับ ก็คืออยู่ บาดนี้มาลงดินจักสิเป็นจั่งใดครับ บาดนี้ผมปั้นเจ้าหน้างอขึ้นมาแทนเพิ่นครับ ผมเอาเพิ่นนี่มาลงดินครับ เลื่อนขั้น เลื่อนขั้นครับ เลื่อนขั้นมาลงดิน <laughs> เอาหน้างอเลื่อนขั้นขึ้นไปครับ เพิ่นนี่ก็เลื่อนขั้นขึ้นไปเป็นนกดินครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าผมเอาไปลงดิน ผมสิถ่ายตั้งคลิปให้เบิ่งคักๆเลยครับ ว่าเพิ่นเล่นทรงใดครับ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ